ใต้ผิวน้ำอันเงียบสงัดของทะเลจีนตะวันออก เสียงเครื่องจักรขนาดยักษ์กำลังสั่นสะเทือนผ่านชั้นหิน และโคลนใต้ทะเลที่ความลึกกว่า 70 เมตร วิศวกรกำลังสร้างสิ่งที่ไม่เคยมีอยู่ใต้ผืนน้ำแห่งนี้มาก่อน ทั้งสะพานที่ทอดข้ามทะเลและอุโมงค์ที่พุ่งลอดใต้มหาสมุทร นี่คือภารกิจที่ไม่ได้เชื่อมแค่เกาะกับแผ่นดินใหญ่ แต่มันเชื่อมอนาคตของประเทศเข้ากับพรมแดนใหม่ของเทคโนโลยีวิศวกรรม นี่คือฉากที่เกิดขึ้นจริงในทะเลจีนตะวันออก อุโมงค์ใต้ทะเลจินถัง หนึ่งในโครงการที่ถูกยกให้เป็นที่สุดของโลก เพราะมันไม่ได้เชื่อมแค่เมืองสองฝั่งทะเล แต่มันเชื่อมเกาะทั้งเกาะเข้ากับแผ่นดินใหญ่ของจีนเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ คำถามคือ ทำไมจีนต้องเลือกขุดลอด 70 เมตร แทนที่จะพาดสะพานเหมือนที่โลกรู้จัก และเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจที่เหมือนจะสิ้นเปลืองนี้ มันได้เปลี่ยนจีนให้เป็นมหาอำนาจด้านวิศวกรรมใต้ทะเลได้อย่างไร และที่สำคัญ เทคโนโลยี tbm ที่จีนกำลังครองตลาดโลก มันทำให้อุโมงค์นี้เสร็จเร็ว และแม่นยำกว่าที่โลกตะวันตกคาดการณ์ไปได้อย่างไร นี่คือเรื่องราวของเทคโนโลยี ความเร็ว และยุทธศาสตร์ ที่เชื่อมโยงอนาคตของจีนเข้ากับพรมแดนใหม่ของโลกวิศวกรรม จีนมีชายฝั่งทะเลยาวกว่า 18,000 กิโลเมตร และเต็มไปด้วยหมู่เกาะน้อยใหญ่กว่า 6,500 เกาะ โดยเฉพาะทางตะวันออกตั้งแต่เซี่ยงไฮ้ หนิงโป ไปจนถึงเมืองท่าโจวซาน ที่กลายเป็นหัวใจของระบบเศรษฐกิจทางทะเล แต่ภูมิประเทศเหล่านี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เชื่อมต่อกันได้ง่ายๆ เพราะระหว่างแผ่นดินใหญ่กับเกาะ มีช่องแคบลึก น้ำเชี่ยว และร่องทะเลที่กว้างจนสะพานธรรมดาไม่อาจพาดถึง ก่อนปี 2543 การขนส่งระหว่างเกาะกับแผ่นดินใหญ่ ต้องอาศัยเรือเฟอร์รี่เพียงอย่างเดียว ทุกวัน ชาวเกาะหลายหมื่นคนต้องรอคิวข้ามฝั่งนานหลายชั่วโมง สินค้าหลายพันตันต้องติดอยู่ในท่าเรือ บางครั้งเพียงเพราะคลื่นลมแรงจนเรือไม่สามารถออกจากฝั่งได้ โจวซานเคยถูกเรียกว่าหมู่เกาะที่แยกจากแผ่นดินจีน ทั้งที่มันอยู่ห่างจากหนิงโปเพียงไม่กี่สิบกิโลเมตร เศรษฐกิจท้องถิ่น จึงไม่สามารถเติบโตได้เต็มที่ การขนส่งสินค้าจากท่าโจวซานไปยังเซี่ยงไฮ้ ซึ่งใช้เวลาแค่ 3 ชั่วโมงบนแผ่นดิน ต้องใช้เวลามากกว่า 10 ชั่วโมงเมื่อผ่านทางทะเล แต่ทั้งหมดนี้ต้องเปลี่ยนไป เมื่อจีนตัดสินใจสร้างทางเชื่อมที่ถาวร ไม่ใช่แค่เพื่อความสะดวกของประชาชน แต่เพื่อสร้างห่วงโซ่อุตสาหกรรมทะเลที่จะป้อนให้ทั้งประเทศ รัฐบาลกลางเรียกแผนนี้ว่า ยุทธศาสตร์เชื่อมเกาะเข้ากับแผ่นดินใหญ่ เป้าหมายคือสร้างเครือข่ายสะพานและอุโมงค์ที่เชื่อมเกาะทั้งหมดในเขตโจวซานเข้ากับระบบขนส่งแห่งชาติของจีน และนี่คือจุดเริ่มต้นของหนึ่งในโครงการเชื่อมต่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก สะพานซีโหเหมินและเครือข่ายสะพานทะเลโจวซาน โครงการแรกที่เปิดฉากยุทธศาสตร์นี้คือสะพานซีโหเหมิน สะพานแขวนยักษ์ที่ทอดข้ามช่องแคบกว้างกว่า 3 กิโลเมตร ระหว่างเกาะโจซานกับแผ่นดินใหญ่ของหนิงโป จากมุมสูง มันดูเหมือนเส้นเหล็กโค้งขนาดเล็กที่ทอดข้ามทะเลสีเทา แต่แท้จริงแล้ว นี่คือหนึ่งในสะพานแขวนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยช่วงกลางยาวกว่า 1,650 เมตร ยาวกว่าสะพานโกลเด้นเกตในซานฟรานซิสโกเกือบ 200 เมตร สายเคเบิลหลักแต่ละเส้นหนักกว่า 9,000 ตัน ถูกดึงตึงจากยอดเสาสูง 211 เมตร ที่ตั้งอยู่บนฐานคอนกรีตขนาดเท่าตึกสูง 30 ชั้น ส่วนเสาเองถูกฝังลึกลงใต้ทะเล เพื่อให้ต้านแรงลมแรงคลื่นได้ แม้ในวันที่พายุไต้ฝุ่นพัดผ่าน ซีโหเหมินไม่ได้ยืนเดี่ยว มันคือฟันเฟืองแรกในเครือข่ายสะพานความยาวรวมกว่า 50 กิโลเมตร ที่รัฐบาลจีนสร้างขึ้นเพื่อต่อเกาะทั้งหมดในหมู่เกาะโจซานเข้าหากัน ภายในเวลาไม่ถึง 10 ปี หมู่เกาะที่เคยแยกขาดจากแผ่นดินใหญ่ ถูกเชื่อมด้วยสะพานกว่า 10 เส้นทาง ถนนสายใหม่ไม่เพียงเปลี่ยนการเดินทางของผู้คน แต่ยังเปลี่ยนชะตาทางเศรษฐกิจของภูมิภาค เมื่อปี 2553 เศรษฐกิจของโจซานเติบโตขึ้นมากกว่า 3 เท่าหลังจากเครือข่ายสะพานเปิดใช้เต็มระบบ จากหมู่บ้านชาวประมง กลายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมพลังงาน และโลจิสติกส์ทางทะเลที่ใหญ่ที่สุดของจีน แต่ถึงจะดูสมบูรณ์แล้ว จีนกลับมองว่ายังไม่พอ เพราะถึงจะเชื่อมด้วยสะพานได้ทุกเกาะ ยังมีสิ่งหนึ่งที่ขาดอยู่ คือการเชื่อมต่อทางรางที่ต้องลอดผ่านใต้ทะเล หลังจากเชื่อมเกาะด้วยสะพานได้สำเร็จ จีนก็ก้าวสู่ภารกิจที่ยากยิ่งกว่า นั่นคือการขุดลอดใต้ทะเล เพื่อวางรางรถไฟความเร็วสูงสายแรกของประเทศที่ความลึกกว่า 70 เมตรใต้ทะเล วิศวกรจีนเริ่มสร้างอุโมงค์ใต้ทะเลจินถัง ความยาวรวม 16.18 กิโลเมตร ซึ่งกว่า 11 กิโลเมตรเป็นส่วนที่อยู่ใต้ทะเลทั้งหมด ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของอุโมงค์ใหญ่ถึง 14.5 เมตร ใหญ่พอจะใส่รถไฟความเร็วสูงได้2ขบวนวิ่งสวนกันและสูงเท่าตึก 5 ชั้น เพื่อขุดอุโมงค์ขนาดมหึมานี้ จีนใช้เครื่องเจาะ 2 ตัวชื่อติ้งไห่และหยงโจว ซึ่งเป็น slurry shield tbm หรือเครื่องเจาะระบบโคลนอัดแรงดัน มีหัวเจาะเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบ 15 เมตร แต่ละเครื่องหนักกว่า 4,300 ตัน และขุดด้วยแรงดันมหาศาลเพื่อต้านน้ำทะเลที่พยายามบีบเข้ามา ทั้งสองเครื่องเริ่มขุดจากคนละฝั่ง ติ้งไห่จากฝั่งโจวซาน ส่วนหยงโจวจากฝั่งหนิงโป ก่อนจะเคลื่อนเข้าหากันในความมืดลึกใต้ทะเล ระหว่างทาง พวกมันต้องผ่านชั้นดินและหินมากกว่า 28 ชั้นธรณีวิทยา ที่สลับกันระหว่างดินอ่อนและหินแข็ง แรงดันที่เปลี่ยนแปลงตลอดเส้นทางทำให้วิศวกรต้องปรับระบบแรงขับ ป้อนน้ำหล่อเย็น และคำนวณความดันในแต่ละนาที และเมื่อระยะทางเหลือไม่ถึง100 เมตร ความแม่นยำคือทุกอย่าง ผิดเพียงไม่ถึง 2 เซนติเมตร อุโมงค์ทั้งเส้นอาจไม่เชื่อมกันได้เลย และเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้น จีนได้ติดตั้งระบบนำทางอัตโนมัติที่ใช้ดาวเทียมเป่ยโต่วทั้ง 6 ดวง ข้อมูลตำแหน่งถูกส่งตรงเข้าระบบควบคุมของเครื่องเจาะแบบเรียลไทม์ ทุกครั้งที่หัวเจาะขยับ วิศวกรรู้ทันทีว่ามันเบี่ยงไปจากแนวการออกแบบอย่างไร และสามารถปรับแก้ได้ในระดับมิลลิเมตร เมื่อทั้งสองเครื่องเจาะเข้ามาเจอกันกลางทะเลในปี 2569 ผลลัพธ์คือการเชื่อมต่อที่คลาดเคลื่อนเพียง 2 เซนติเมตร จากแผนที่วางไว้ ความแม่นยำที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์อุโมงค์ใต้ทะเล และนั่นยังไม่ใช่ตอนจบ เพราะเมื่อขุดเสร็จ เครื่องเจาะขนาดมหึมาทั้งสองจะไม่สามารถดึงกลับได้ วิศวกรจึงใช้เทคนิคพิเศษที่เรียกว่าการสลัดเปลือก โดยถอดชิ้นส่วนเครื่องทีละส่วนออกมาทางปลายอุโมงค์ เหลือไว้เพียงโครงเหล็กขนาดยักษ์ฝังไว้ภายใน เพื่อเสริมความแข็งแรงให้ตัวอุโมงค์ถาวร เมื่ออุโมงค์นี้เปิดใช้อย่างเป็นทางการในปี 2571 รถไฟความเร็วสูงจะวิ่งจากหนิงโปไปถึงเกาะโจซานได้ภายในเวลาเพียง 30 นาที จบประวัติศาสตร์การเดินทางทางเรือที่กินเวลาหลายชั่วโมง และเปิดฉากบทใหม่ของยุทธศาสตร์ทะเลจีนตะวันออก หลังจากพิชิตการขุดทะลุใต้ทะเลด้วยเครื่องจักรยักษ์ จีนเคยได้พิสูจน์ตัวเองด้วยโครงการที่โลกเคยเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ นั่นคือสะพานอุโมงค์ฮ่องกงจูไห่มาเก๊า เส้นทางเชื่อมสามมหานครในเขตเศรษฐกิจอ่าวกวางตุ้ง ระยะทางรวมกว่า 55 กิโลเมตร ซึ่งเปิดใช้อย่างเป็นทางการในปี 2561 ปัญหาคือเส้นทางนี้ต้องผ่านช่องเดินเรือขนาดใหญ่ที่สุดของจีนตอนใต้ ถ้าสร้างสะพานให้เรือเดินได้ ต้องยกสูงเกิน 70 เมตร แต่ถ้าขุดอุโมงค์ก็ต้องลึกลงไปจนเกินความจำเป็น คำตอบจึงอยู่ตรงกลาง จีนเลือกสร้างอุโมงค์จมทะเล หรือที่เรียกว่า Immersed Tunnel มันเป็นอุโมงค์ที่ไม่ได้ขุดลงใต้ทะเล แต่สร้างบนผิวน้ำแล้วจมลงไปทีหลัง วิศวกรเริ่มจากการขุดร่องลึกบนพื้นทะเล จากนั้นหล่อชิ้นส่วนอุโมงค์คอนกรีตขนาดมหึมาเรียกว่าท่อจม แต่ละท่อยาวถึง 180 เมตร หนักกว่า 76,000 ตัน เท่ากับเรือบรรทุกเครื่องบินหนึ่งลำ ถูกผลิตขึ้นบนเกาะร้างชื่อหนิวโถ ซึ่งถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนขนาดยักษ์ชั่วคราว ภายในเพียง 100 วัน โรงงานนี้ก็ถูกสร้างขึ้นเพื่อภารกิจเดียว คือผลิตท่อคอนกรีต2ท่อต่อเดือน เมื่อท่อแต่ละชิ้นเสร็จสมบูรณ์ เรือบรรทุกพิเศษจะลากมันออกจากฝั่งไปยังจุดติดตั้งกลางทะเล ที่นั่น ท่อถูกค่อยๆ ลดระดับลงใต้ผิวน้ำอย่างช้าๆ จนไปวางในร่องที่เตรียมไว้ จากนั้นทีมดำน้ำจะตรวจสอบแนวเชื่อมด้วยความแม่นยำระดับมิลลิเมตร การต่อท่อคอนกรีตขนาดมหึมาในสภาวะที่มีคลื่น ลมและแรงดันน้ำสูง เป็นงานที่วิศวกรยุโรปยังบอกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่จีนทำได้ ด้วยระบบเซ็นเซอร์แรงดันอัจฉริยะที่คอยปรับความสมดุลของท่อแบบเรียลไทม์ เมื่อทุกส่วนประกอบเสร็จ พื้นผิวด้านบนก็ถูกถมกลับด้วยทรายและกรวด และเพียงไม่กี่ปีหลังจากนั้น อุโมงค์จมทะเลความยาว 6.7 กิโลเมตร ก็ถือกำเนิดขึ้น ผลลัพธ์คือการเชื่อมฮ่องกงจูไห่ และมาเก๊าให้กลายเป็นเขตเศรษฐกิจเดียวกัน และโครงการนี้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมสมัยใหม่ของโลก เครือข่ายสะพานและอุโมงค์เหล่านี้ไม่ได้เปลี่ยนแค่ภูมิทัศน์ของชายฝั่งตะวันออก แต่มันเปลี่ยนระบบหมุนเวียนของเศรษฐกิจทะเลของจีนทั้งหมด เมื่อทางข้ามทะเลเปิดใช้อย่างต่อเนื่อง เมืองชายฝั่งหลายแห่งที่เคยถูกจำกัดด้วยภูมิประเทศ กลับกลายเป็นประตูโลจิสติกขนาดใหญ่ โจวซานกลายเป็นท่าเรือขนส่งสินค้าติดอันดับหนึ่งของโลกในด้านปริมาณสินค้า และเป็นหนึ่งในสามอันดับแรกของโลกสำหรับตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งแสดงถึงขีดความสามารถที่แท้จริง หนิงโปกลายเป็นฐานพลังงานและปิโตรเคมีขนาดมหึมาที่ป้อนทั้งประเทศ และเส้นทางเชื่อมเหล่านี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์เส้นทางสายไหมทางทะเล ที่จีนใช้เชื่อมการค้ากับเอเชีย ยุโรป และแอฟริกา แต่ทุกความก้าวหน้าก็มาพร้อมกับคำถาม เพราะเบื้องหลังคอนกรีตและเหล็กกล้าเหล่านั้นคือพื้นที่ชายฝั่งที่ถูกทับถม ระบบนิเวศที่ต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล และคือการเดินหน้าของโครงการที่ต้องสร้างสมดุล ระหว่างการเติบโตกับสิ่งแวดล้อมที่ยังถกเถียงกันจนถึงทุกวันนี้ อย่างไรก็ตามจีนมองสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ จากสะพานแขวนที่ใหญ่ที่สุดไปจนถึงอุโมงค์ใต้ทะเลที่ยาวที่สุด แต่ละโครงการคือบทเรียนที่ทำให้วิศวกรเก่งขึ้น ละเอียดขึ้น และกล้าเผชิญสิ่งที่โลกยังไม่เคยทำ และเมื่อมองจากมุมสูง โครงการเหล่านี้อาจไม่ได้เป็นเพียงทางเชื่อมเกาะกับแผ่นดิน แต่มันคือการซ้อมใหญ่ของความฝันที่ใหญ่กว่านั้น ความฝันในการสร้างอุโมงค์ข้ามช่องแคบไต้หวันในอนาคต สุดท้ายแล้ว สิ่งที่จีนกำลังทำอาจสะท้อนคำพูดหนึ่งที่เคยมีคนกล่าวไว้ว่า อนาคตไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่มันถูกสร้างขึ้นโดยคนที่กล้าลงมือทำก่อนใคร เพราะสำหรับจีน การสร้างสะพานหรือขุดอุโมงค์ไม่ใช่แค่การเชื่อมแผ่นดิน แต่มันคือการเชื่อมความฝันของมนุษย์เข้ากับขอบฟ้าใหม่ของโลกวิศวกรรม